อ้าวอที่จ้าผักผักแล้ผักอร่อยอร่อยปรอยิมมองว่าก<อ>ินมแล้เฉลกานอะไรสฉลิกินได้กินได้หยิบได้หยิบไ,ไ,ได้อันนี้มันต้องอุ่นนู้นอันนี้บวกทอดใหยไหม้ขายไม่ออกเลยจ้าขายไม่ออกก็กินเองก็ได้ ทั้งกินท,กทั้งแจกทั้งแถมเอาเลนลูกค้าเดินตลาดเงียบมากจ้ะเงียบมากเงียบมาก <c oughs> อากาศหนาวมากจ้ะ <c oughs> มาดามขายชีสทางด้านนน้นเขาบอกว่าบ้านเขาลบหกองศาจากเมื่อเช้านี้บ้าน,นย,าย,ยังไงยังหนึ่งยังสององศาอยู่นะคะเ๋ออ <c oughs> ๋อเรี่องสิ่งอง Merci beaucoup au revoir. Bonjour Bonjour Maï. Ah vous êtes un Je vais vous prendre 12 mètres au bon. Des morceaux. 네시, 고맙다. 미안해. 어디 집나

et euh, non, des brochettes, des euh, brochettes de clé. Ça, as voiture, ça euh, curie. Ouais, curie. Merci. Merci. Beaucoup. Merci. Bonne journée. Merci. Bonne journée. Merci. Merci. Bonne journée. Bonne journée.

그이음 5분 이또 그거 활동 완료되고 10분 10분 막 이렇게 가다려? 아, 님 똑같은 거 감사. 아, 아. 어유 살아있다. 나는 내가 포크를

คุณแม่ข่ง้วจะไมงน่แนห่ใจด้สีแตกง่านงกันห่แนงิ้น เรามาเช็คดูด้วยปากกาเช็คหาคเงินฟอร์มจะยังไม้สั่งมาจากนหนนะคะพี่น้องครับช่วงนี้ยิ่งเป็นแบบช่วงเข้ายากมากแพงอยู่จ้ะขอเช็คดูก่อนนะถ้าเกิดขึ้นสีดําจะเป็นเงินฟอร์มนะคะอันนี้ไม่ขึ้นัวชื่อมาดานอันนี้ก็ไม่ขึ้นจ้ะแสดงว่าเป็นของจริงทั้งสองแบบจ,จ้ะัวชื่อมาดาน Au revoir. Merci, merci. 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 Merci Bonjour On s'en bien Bonjour. Merci Merci Bonjour Je vous ai une barquette de <tousse>

Bonjour. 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 Bonjour Je vais vous prendre deux rouleaux de 30 ans, s'il vous plaît. Oui. Et euh... 8 oui, airs oui. oui. Et un les... hein crevêche. Ça, ça vous, plaît, vous, plaît. Ça vous plaît, madame

Thank you.

Euh, 8. Il, a plus, il y a, il a plus Euh... 8. a plus de salaire. a plus Oh, à sortir, il n'y a plus rien Je vais les, -les Je vais être trop jeune,

อย่าเอาแบบขอกมากนะคุณตาปวดฟัน <laughs> <c oughs> แบบเข้ามาสู่หมดของพอจะ้ะนี้ก็เท่าไหร่แล้ว11โมงครึ่งตลาดตอนเสาวันนี้ก็ผ่านไปด้วยดีนะคะลูกค้าก็ทยอยเข้าไม่ได้เข้าเยอะพร้อมๆกันนะคะทยอยเข้าทยอยเข้าเพราะว่าหน้าหนาว ลูกค้าไม่อยากหอ,อกนอบบ้านนะจ๊ะพี่น้องแสดงบวบได้ไหมทำไมเป็นกระดางกระดาววันนี้ <c oughs> จริงจิมันต้องหมุนบ่อยๆนะจ๊ะเมื่อกี้ลูกค้าเข้าก็เลยไม่ได้มาหมุนหมุนประมาณนี้นะจ๊ะวันนี้ <c oughs>

แข่ผู้มีเกียรติมันยิงไเยนช้าผู้มีเกียรมันยิ่ปแขกผู้มีเกียรก็เป็นแบบผู้มีเกียรตฉันแขผู้เกียรติอะไรต้เส้นนม่ซุปนแกนก่นจลอกแ้ว่ยนั่นแหละนั่นแหละมันชออะไรมันจะไม่อร่อย อันนี้แจกเหรอจ้กเอาเอาใส่ถุวไปเลยเอาไปต้มเอาไปต้มใส่น้ำชาที่ผึ้งลายเอจฉลากอะพิกินอันนี้เอาไปดองด้วยจ้ะยังจะทำไม่ได้ทำเห็ดมีที่ไหนเห็ดไม่มีแล้วเอาไม่เอาเราเก็บให้เป็นปีหน้าเลยนะก็เดียวหน้าเลยนะใส่กินข้าวกลางวันได้ยังอ่ะอไหมวันนี้กินบลายาอะไรเนี่ยไม่อันนี้เอาให้กำลังไปชิมเนี่ยใครจะกินใครคนใครจะชิมก็ได้กราบๆเพื่อนเนาะ

เนื้อบีเนียร์เดือดกอร์จตทที่เหนือเดอร์ของภูมิภาคอร่อยบุญ <Bon, là. S 1> มากนี่น,นี่อะไรใส่แล้วคะไหมปอเปี๊ยปปย,ยืนกินค่ะพี่เมียวกับพี่นัทอุตส่าห์ให้เกียรติมามากินต่อเปีย๊ยถึงที่นี่อ,อันนี้เป็นผักินอะไรของเราหมดละอันเนี้ย อ네ันนั้นอะไรผักหรือะไรก็เหมียวอันนั้นไก่เนื้อเนือผากอะไรเดดองนี่ไงเทนเลยไม่ไม่ถึงกรอบนา่งนี่งเทนเลยอ่่งกออ๋อไก่เ้าปอร่อยมากขอบคมาเยอะ อร่อยร้พเที่่ที่รขาบอกว่าอร่อยที <ée> ่ส really? oh. well, oh. oh. right. an mm ุดของไหมไทยเขาไเคยไปชิมที่อื่นไม่เหมือนที่นี่เหรอใช่เหรอขอบคุณนะขอบคุณคะกระดาษนี่อไกระดาษโอ้ยคุณตาหนาร้นแล้วคุณตาล้นไม่นําจิมก็อีกได้ก็ได้น้ำกิ้มอ่ะ เราเสิบัมันมียาทุงมานี่ถุงกระเป๋าแล้วกระเป๋าที่แจะหายอะนอันนี้ละจิมนธรรมดาชบก็ต้องชชบหนูว่าน้ำจิ้มหมามันเข้ากันกับคนไทยไงหนูก็เลยเอามาจากบ้านให้ชอะไรก็้งเดบแล้วกับยยยังยังั บวกท่ากับน้ำจ un> ิ้มหวานมันเข้ากันจ้าใช่ไหมจ๊ะใช่มพี่น้อร่อยมากอร่อยมากกรอบนอกนุ่มในอร่อยสุดฮะตุ้ยร่อยตุ้ยอร่อย Bon, place. On peut, On ne peut pas attendre, mais bon, bon. Oui. C'est C'est un petit morceau de Thaïlande à digne des bains. Voilà. Bonjour madame. Si ce aux légumes. Oui. Légume. Ah. ไอ้ผักผักผักอร่อยอร่อย <c oughs> บออออออคบออคบ ข้าวเวยดอ๋กนกินอันนี้เราเอาไปใส่เนี่ยจะไปแบ่งกันเอามานี่ไม่บอกว่าให้เอาไปหมดเอามาใส่มางั้นไปแบ่งกันเพราะว่ามันไปดองแล้วใส่ซุปใส่อะไรเนี่ยเออริกันไอเป็นรสแมรี่เลยนะเอาไปนะกนี่ได้ไหมัพลินอ่ะยัดงดฟางันหัวยีนกดสมุยผู้หม้อน้ำแม่น้ำ แล้วสีบองเลลาบ้าขอบคุณค่ะกินอิอ่มอ,อร่อยแล้วก็อร่อยมาก,มากแลบทุอกอ,ทอย่างนี่เที่ยงครึ่งแล้วจ้าอุ้ยมาด้วยมีตัวใหญ่บปเลย้ปล่วพ่อ้ายแม่ขายก็ทยอยเก็บของกลับบ้านแล้วจ้า ขายโฟมัสขายชีสตะดใจพี่นุจ้ะมาซื้อปอเปี๊ยะไหมเมื่อเช้านี้สิบกว่าชิ้นจ้ะทีนี้แกก็เลยโทรให้แฟนแกมารับเอาปอเปียกลับบ้านนะจจะเอาไปกินตอนเที่ยงใช่ไหมคะแกแกก็มารับก็ซื้อของไปด้วยถือถุงปอเปี๊ยะไปด้วยแล้วทีนี้ระหว่างทางไปหลงวางถุงปอเปียไไปตรงไหนไม่รู้จ้ะสิบกว่าชิ้นเจ๋ดายมากเลยแกก็เลยไปถามว่ามีอะไรเหลืออีกไหมเพราะว่าถุงปอเปียน่ะแฟนฉันลืมไ้ตรงไหนเราไม่รู้หายแล้วว่างี้จ้ะ ยังไงก็เ,เรียกปลบเปียอ,อยู่ประมาณสี่ชิ้นกับไอ้บวบทอดอีกประมาณสามสี่ชิ้นจ้ะพี่หน่งเดี๋ยวก็เดี๋ยวให้แกไปจะได้นะคะพี่น้องค่ะกินเหรอมาจ้า เตี๋ยวหอมๆด้วยกันจ้ะผัดเตี๋ยวชิ้นเนื้อมาจ้ามารับประทานก๋วยเตี๋ยวร้อนๆด้วยกัน ขอลาถ้าผู้ชมไปก่อนนะคะก๋วยเตี๋ยวยังไม่หมดถ้วยหรอกค่ะแต่ว่าจะกินไปเรื่อยๆท่านผู้ชมก็อาจจะมีธุระใช่ไหมคะ <c oughs> จะต้องรอยยาไหมหรอกคะ่ะจะทำธุระเถอะนะเกรงใจว่าท่านผู้ชมจะนั่งรอยยาไหมกินหมดถ้วยถึงราแล้วจางอย่แมจะขอลาไปก่อนนะจะทำธุระเถอะ <c oughs> ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจไปทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญจ้าสวัสดีจ้า พิปจบแล้วนะคะไปทำธุระเถอะยัยไม่ไมีิเกียรไปกดดับนะจ๊ะกดปิดน่ะต้องรอย,ยังแหมหรอกจ้อาอ้ายังไม่ไปอีกไปให้ยัยไมกินคนเดียวเถอะจ้ายัยไม่ก็อายเป็นนะไปกดดับกันถ้าผู้ชมไม่ไปสักที นุ่ย่านะคะกะ good <laughs> good